อื้อหือภูเขาน้ำหนาวค่ะพี่น้อง เขาอยู่ข้างหน้าเราก็คือเป็นเขาน้ำหนาวนะคะ ทุกคนจ๋าหมู่ยายติ๊กก็สิมุ่งหน้าไปทางพุ่นๆละพี่น้อง ไปขึ้นเขาน้ำหนาว ลงไปคอนสารเขาชุมแพขอนแก่นเนาะพี่น้อง <laughs> สิเมียบ้านไปเกี่ยวข้าวจ้ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะ ทุกคนค่ะ สงสัยพายุไปแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วอดว่าแน่เนาะให้ชาวบ้านได้ตากข้าวตากน้ำคือว่าล่ะเนาะพี่น้องอุ้ยภูเขาชี้ฟ้ามางามแต่มื้อนี้ วันนี้ก้อนเมฆสวยมากนะคะ ทุกคน ฟ้าเปิดฟ้าเปิดพี่น้องคะเอาไปมานี่พี่น้องไปขึ้นเขานำกัน เดี๋ยวจะถ่ายวิวภูเขาน้ำหนาวมาฝากนะคะ ทุกคนนะ
วิวระหว่างเส้นทางเขาน้ำหนาวอะพี่น้อง อันดินสไลด์หลายหลายตอนนี้หมู่ยายติ๊กก็เริ่มขึ้นเขาน้ำหนาวแล้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าเรามาแต่ทางเพชรบูรณ์เราสิกำลังขึ้นเขาน้ำหนาวนี่มันก็สิไปสะพานห้วยตองก่อนน่ะเนาะพี่น้องเนาะเอามานี่พี่น้องอ่าเพิ่นให้ใช้เกียร์ต่ำเดะนี่น่ะใช้เกียร์ต่ำเราก็ค่อยๆลงเนาะค่ะพี่น้องอืมบ่ต้องฟ้าว
ใช้เกียร์โปรด ตรงนี้ไอ้ก็สิก่อนฮอดสะพานห้วยตองแม่นบ่ตาค่ะก่อนถึงสะพานห้วยตอง นี่เลย นี่ค่ะพี่น้องประตูสู่อีสาน นี่มันเป็นสะพานห้วยตองเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือนะ ทุกคนคะ อันนี้ยายติ๊กพามาชมบรรยากาศยามเว็นถ้ายามตอนกลางวันก็สิมีพวกพ่อค้าแม่ขายมานั่งขายกาแฟกาแฟขายร้านขายเครื่องดื่มนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีตรากล้องนี้ด้วย นี่เลย
อ่าโดดลงมาเนี่ย
ทางนี้หรือทางนี้น้องมันโดด ทางนี้เนาะสะพานห้วยตองค่ะทุกคนค่ะ
ตากล้องเลย
รถเป็นรถรั่วหรือรถ
สะพานห้วยตองนี่ก็มีตำนานหลายหลายเนาะพี่น้อง
ตู้ทึบนี่ล่ะ
ถ้ามายามวันยายติ๊กก็บ่ค่อยย้านปานใดแต่ถ้ามายามคืนตีหนึ่งตีสองนี่ยายติ๊กหมูบเลยเดะพี่น้องถ้าสิข้ามสะพานนี้
โอ้ยคักคักเลย พ่อใหญ่อ๋อยกลับรถมาสิมาซื้อเอาหน่อไม้ <laughs> ว่าหันขับรถผ่านพี่น้องจ๋า <laughs> ขับรถผ่านไปแล้วเลยกลับรถวนรถกลับมาพี่น้องเอาสิไปกลับรถอีกอยู่พุ่นบัดนี้อยู่แยกสิมาซื้อเอาหน่อไม้ไปแกงอยู่กินอยู่บ้านนี่นะหน่อไม้สดๆแกงกินแซ่บๆนี่นะพี่น้อง อยากกินมาโดนแล้วอ่ะกลับรถขึ้นมาอีกตา <laughs>
ถ้าพูดถึงนี่ตลาดนี้ก็มีของขายคือกันเดะค่ะพี่น้องหม้องนี้ <laughs> ถ้าเป็นหน้าเห็ดนี่แฮ่งขายคักนี่เป็นตลาดตลาดน้ำหนาวติพี่น้องมันสิมีอั่นหม้องหม้องด่านตำรวจแม่นบ่เฮ้ยหม้องนี้เนาะเพิ่นก็สิมีพ่อค้าแม่ขายชาวพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านนี่ล่ะพี่น้องมาขายเอาหรือยายติ๊กสิเบิ่งอยู่นี่เลยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีหลายร้านอยู่เหลียวไปเห็นหน่อไม้แล้วพี่น้องนี่ๆแม่ใหญ่นี่กำลังกำลังขนหน่อไม้มาเดี๋ยวนี้ <laughs> เลาไปสับมาใหม่ๆนี่พี่น้องเอาข้อยสิซื้อนำแม่ใหญ่นี่ล่ะข้อยเห็นเป้าหมายแล้ว เออ รถเลากำลังขี่ไปจอดแล้ว เอ้า ไปพี่น้องบัดนี้ ไปย่างเลาะเบิ่งหน่อไม้นำกัน อือ หน่อไม้สดสดแหมเนาะ แกงกินแซ่บแซ่บจั่งซี้น่ะนะ ข้อยคิดว่าเดะ เอาตาอ๋อยหาหม้องจอด จอดแล้วก็ไป อั่น ร้านแม่ใหญ่แล้วมาขี่มอไซค์มาว่าหั้นล่ะ เลาเอามาสดสดเลยอยู่ใน อั่น เป้เลา <chuckles> อยู่ในถุงปุ๋ยเลานั่นน่ะ อือ อืม เป็น เป็นพวกหน่อไม้เหรอนี่
เอาของ
<chuckles> โอ้ ใหม่ๆสดๆเลยติ
สดๆค่ะ
เขาเอิ้นหน่อไม้หยังนี่ค่ะ
หน่อไม้ไร่จ้าหน่อไร่หน่อค้าจ้าเอาบ่จ้า
อ๋อ ถุงเท่าใดคะนี่
มื้อนี้เสริม
ถุงละสามสิบจ้ะอันนี้
อืม
สามถุงนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้หน่อไม้ไร่เหรอ
จ้า
อันนี้แกะให้แล้ว
จ้า
อันนี้เขาแกะเอง
นี่แกะหมดแล้วจ้า
สดๆใหม่ๆเลยบ่คะนี่
จ้า
อะฮะ
บริการคืนจ้า
อืม ถ้าค้างคืนน่ะมันแข็งบ่แซ่บเนาะ
เอาอันใดก็ แกะน่ะถุง
อันนี้ถุงเท่าใดคะ
ถุงละสามสี่สิบจ้าสามถุงนี้เอาร้อยหนึ่ง
อ๋อ สามถุงหนึ่งร้อย
จ้า
เอาบ่
เชื่อ
อา อันนี้นะคะ
จ้าถุงซ่า
อันหมู่นี้เลาแกะให้แล้วเดะ <chuckles> ถุงแกะแล้วนี่เท่าใดคะนี่
ก็คือกันจ้า
อา
อืม
<chuckles>
บาท
อันนั้นก็คือกันติ
เนี่ยถุงเดียวเนี่ยหาสิบนอบักใหญ่นะเอามาใหม่
อา อา อือ ได้หน่อไม้ไปแกงกินแล้วพี่น้องเอ๊ย มาเคี่ยนแล้วโอ้
ซื้อถุงห้า
ถุงเป็น
ตั้งยังเดี๋ยวมัน
ถุง มันถุงเท่าใดล่ะจั่งซี้ เออ โอ้ ทางนี้ก็มีตั่วหนิ
จ้า
ถั่วพูถุงเท่าไรคะ
บอกสิบบาทค่ะ
จักบาทเกาะ
สิบบาท
ถั่วพูนี่นะ ถุงละสิบ ถุงบักใหญ่หนึ่งเลย
อันนี้ยังครับ
ลูกโกค่ะ
ฮะ
เกาลัดอีสาน
เกาลัด
เกาลัดเป็นได
เกาลัดอีสานด้วยนะ <laughs> ถุงเท่าไรคะเนี่ย
ยี่สิบบาท
กินได้เลยไหมคะ
กินได้เลยค่ะ
อา แกะ ชิมสิ
กินจั่งใดบ่เคยกิน
จ้ะ
อา เกาลัดอีสานน่ะ
อันนั้นว่าบ่เคยกินเป็นได
<chuckles> อา ชิมซิไม่เคยกิน เอา เอาถั่วพูนำเลาเนาะ เดี๋ยวหาลูกอ่อนอ่อนก่อน เอาชิม แกะเร็ว
โอ้ หน่อไม้
อันนี้เอาไปกินกับ อั่น ซุปหน่อไม้ ล
ก็ได้
ป๊าด
อยากลองดู
อา อ่อนอ่อนเลยเนาะแม่ ของ ของเจ้าของเองบ่คะ
จ้าแม่น
โอ้ อะ อะ ถุงหนึ่ง อันนี้ขายจั่งใดนี่
สี่ถุงร้อยค่ะ อันนี้ไปแขวนไว้เป็นปีก็ไม่เบี้ยว
สี่ถุงเหรอ อา ๆ มันสิบ่ บ่เน่าแม่นบ่ แบบอืมเพราะว่าลาง
บอจ้ะเอาไปแขวนไว้ก็
ลางอัน ลางอันมันก็เน่าเนาะ อั่น ลาง ถ้าจั่งซี้สองถุงนี่เดะ
ห้าสิบบาท
อ๋อ สองถุงห้าสิบบาทเอาไปเคี่ยน อะ อันนี้น้ำ เอาไปเคี่ยนซุปกินนี่นะ บ่รู้ว่าเป็นหยังมักมักบักถั่วพู กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ
รับบ่
เดี๋ยวหาอ่อนอ่อนก่อน
เอาจังได๋นี่นะอยู่นี่นะอยู่ดอกไม้ไร่นี่นะ
อืม เดี๋ยวเด้อแม่ บ่แถมให้บ่ฮะ เอาสองถุงพู้นเด้ <laughs> เอ้ย มะกอก อันนี้หมากหยังแม่นี่หมากส้มมัวบ่ โอ้ มะขามป้อม อืม โอเค
สามเก้าแปดนะครับ
เป็นจั่งใด อั่น ถั่วอิหยังเกาะ เกาลัดอีสาน <laughs> อะ <laughs> ได้อิหยังคักแหน่แท้ พ่อใหญ่อ๋อยมาเหมาไอ้
ไอ้
เออ ทุกคน
มาเมาหน่อไม้บ้าน
พ่อใหญ่อ๋อยมาเหมาหน่อไม้ไส อยู่ อยู่คอนสารรึอยู่น้ำหนาว
น้ำหนาว
อ๋อ อยู่น้ำหนาวค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ไร่เดะ ของชาวบ้านเพิ่นเอามาใหม่ใหม่เนาะ โอ้ ภูเขาสวยๆเลย อ๋อ ตรงนี้เหรอ <laughs> สิเมียบ้านนะพี่น้องเลยซื้อเอาหน่อไม้เอาไปแกงกินแซ่บๆ ไปแกงเป็นหน่อๆกินคือจั่งพี่น้องฝั่งลาวเฮ็ดกินน่ะนะ พู้น ภูเขางามงามแต่ว่าบ่มีหมากอันนั้นวะเนาะ เฮ้ย หมากหมากบวบรึหมากอึ เอาไปแกงใส่ <laughs>
หัว
เออ
รู้รู้ไป